สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี ตอนนี้เวลาก็สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ดูท้องฟ้าของเดนมาร์กค่ะ เอฟ ซี นะ พี่ก็อยากจะพา เอฟ ซี มาเดินดู ไอ้บรรยากาศในหมู่บ้านของพี่นะ เอฟ ซี ที่เดนมาร์กเนาะทุกคน นี่ค่ะ รักสามเศร้าก็มีเยอะมากนะ ที่เดนมาร์กนี่ นี่โดยเฉพาะ โดยเฉพาะนกค่ะ เพราะว่านกเขาเนะ่ะเขาจะมีสามตัวค่ะ ทุกคน ตัวเมียตัวหนึ่งแล้วก็ตัวผู้สองตัวเนาะเพราะว่าก็คล้ายๆกับชีวิตของคนเดนมาร์กค่ะ คือผู้หญิงจะเยอะกว่าผู้ชายนะคะ เอฟ ซี ถ้าผู้หญิงเขาจะออกจากผู้ชาย ก็ออกไปง่ายๆโดยที่ไม่ได้มีการหึงหวงอะไรกันนะคะ เอฟ ซี ไม่มาตามฆ่าจองล้างจองผลาญเหมือนเมืองไทยนะนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็สองทุ่มครึ่งนะคะ เวลาก็สองทุ่มครึ่ง แต่ตะวันมันไม่สองทุ่มครึ่งค่ะ ตะวันก็ประมาณสักห้าโมงเย็นเนาะถ้าคิดเป็นบ้านเรานะ เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี ดูเห็ดค่ะ นี่ เห็ดกินได้นะคะ เอฟ ซี นี่ เห็ดกินได้ค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าเราไม่กล้ากิน <laughs> เรากลัวตาย <laughs> นี่ค่ะ เอฟ ซี ที่พี่ออกมาทุ่มคือเอ่ยสองทุ่มครึ่งก็พี่อยากจะพาทุกคนไปดูเห็ดค่ะ เพราะว่า นี่เป็นบริเวณติดกันกับบ้านพี่นะคะ นี่หมู่บ้านพี่เนาะแล้วก็จะมีทุ่งนาเนาะทุกคน แล้วก็จะมีสนามกอล์ฟแล้วก็จะมีเห็ดนะคะ แล้วก็หญ้าก็จะถูกตัดเรียบร้อยอย่างนี้นะคะ เอฟ ซี ก็จะทำให้เราไม่ได้เห็นไอตัวทากค่ะนะคะ แล้วพี่น่ะเป็นพี่กลัวตัวทากมากเลยนะ เอฟ ซี คือสนามกอล์ฟนะคะ เขากำลังตีกอล์ฟกันอยู่ค่ะ <laughs> สองทุ่มครึ่งแล้วจะสามทุ่มแล้วค่ะ นี่แต่ตะวันยังไม่ตกดินค่ะ เอฟ ซี แปลกไหมนี่ค่ะ แล้วพี่ก็ กลัวไอ้ตัวนี้มาก โดยเฉพาะสีของมันนะคะ เอฟ ซี แต่แถวบ้านพี่นี่ ถ้าใครได้ดูคลิปพี่นะคะ ก็จะพี่ก็จะพูดว่ามันไม่ใช่เป็นถิ่นของพี่ ก็หมายถึงว่าถิ่นของพี่เนี่ย สนามหญ้าจะถูกตัดเรียบแบบนี้ค่ะ เอฟ ซี เห็นไหม นี่จะเป็นสัดเป็นส่วนนี้ค่ะ และเราก็จะเดินเป็นสัดเป็นส่วนนี้ค่ะ มันก็จะเลยทำให้เรานะ่ะไม่เห็นตัวทากค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะทำให้เราไม่เห็นตัวทาก แต่พอเราเข้าไปในป่าเห็ด แล้วมันรกตัวทาก มันจะพากันขึ้นมาค่ะ เอฟ ซี และทำให้พี่เนี่ยกลัวมากค่ะ เอฟ ซี พี่พี่กลัวมากที่สุดเลย รู้อยู่ว่ามันไม่กระโดดมากัดเราหรอก แต่ทำไมพี่กลัว แล้วเมื่อคืนนี้พี่มาเนาะพี่ก็นอน นี่ค่ะ เอฟ ซี เจออีกตัวแล้ว แต่มันเป็นสีน้ำตาลค่ะ นี่ นี่ค่ะ เอฟ ซี เป็นสีน้ำตาลนะคะ มันก็ไม่มากระโดดหาเราหรอก แต่พี่เกลียดมันค่ะ และพี่ก็กลัวสีของมัน และยิ่งไปเจอสีดำนะคะ และก็มีอีกสีหนึ่งเนาะทุกคน ที่พี่เพิ่งเห็นมันเป็นสีฟ้าค่ะ และพี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่ เอฟ ซี หลายคนก็หาว่าพี่สติไม่ดีหรืออะไรเนาะ พี่กลัวจริงๆค่ะ เอฟ ซี พี่ก็นึกไม่คาดไม่ถึงเนาะ พี่ก็คิดว่าพี่น่าจะให้เจ้าพ่อถ่ายรูปให้พี่เนาะ ทุกคนจะได้เห็นตัวมันเต็มๆนะคะ เอฟ ซี ผิดตกอะไรพี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าพี่กลัวมันจริงๆค่ะ พี่กระโดดหนีเลยจนเจ้าพ่อหัวเราะเนาะ มันไม่ทำอะไรเธอ ใช่อยู่ มันไม่ทำอะไรฉัน แต่ถ้าไม่รู้จิตของฉันนะมันมันกลัวมันนะคะ เอฟ ซี และพี่ก็นอนฝันร้ายทั้งคืนเลย พี่ต้องโทรลางานครึ่งวันค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าพี่ไม่ได้นอนทั้งคืนเลย พี่กลัวค่ะ หรือว่าพี่เป็นโรคจิต <laughs> หรือเปล่าวะ พี่ก็ไม่รู้นะ แต่พี่กลัวมันค่ะ เอฟ ซี แต่แถวบ้านพี่เห็นไหมสนามหญ้านี่ จะถูกตัดแบบเนียนอย่างนี้เลยค่ะ เอฟ ซี เห็นไหมนี่ จะถูกตัดเนียนแบบนี้เลยตรงทางคนเดินเนาะ แต่เวลาเราเข้าไปในป่านะคะ เอฟ ซี นี่เห็นไหม พี่ก็อยากจะเข้าไปนะ แต่พี่ก็กลัวนะ เอฟ ซี เพราะพี่กลัวไอ้ตัวทากตัวนี้ค่ะ เอฟ ซี มันไม่ทำอะไรเราหรอก แต่พี่ไม่รู้ว่าทำไมพี่ต้องกลัวมันค่ะ เอฟ ซี นี่ เดี๋ยวเราหันไปดูไอ้นี่ก่อนค่ะ นี่ ถ้าเขาไม่ตัดหญ้านะคะ เอฟ ซี ก็จะเห็นพวกเห็ดเยอะแยะมากมายนะ แต่เรากินไม่ได้ค่ะ เอฟ ซี นี่ เห็นไหมนี่ นี่ นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่ดูมือพี่ค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่ นี่มันใหญ่กว่าฝ่ามือพี่อีกนะคะ นี่ เอฟ ซี นี่ แต่พี่ก็ไม่รู้นะ ว่ามันกินได้หรือเปล่านะ เห็ดอันนี้เดี๋ยวพี่จะเด็ดให้ เอฟ ซี ดูนะคะ นี่เพื่อ เอฟ ซี จะได้รู้จักนี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เอฟ ซี นี่ แล้วก็หยิบมีใหญ่กว่านี้อีกนะคะ เอฟ ซี นี่ นี่ก็อีกตัวหนึ่งค่ะ เอฟ ซี นี่ พี่ก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเห็ดอะไรแต่บ้านเรานี่ เห็ดบ้านเรานี่แทบจะกินได้ทุกทุกเห็ดนะคะ เอฟ ซี นี่ เห็นไหมคะ แล้วก็หญ้าก็ถูกตัดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไอตัวทากนี่ มันจะไม่ขึ้นมา เพราะว่ามันร้อนค่ะ แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ในที่ป่าเห็ดค่ะ ทุกคน พี่รีบวิ่งออกมาเลยพี่กลัวและเจ้าพ่อพี่เนี่ยหัวเราะเลยทำไมไปกลัวมันทำไม มันไม่มากระโดด ดูดเลือดเธอหรอก รู้อยู่แต่ไม่รู้ว่าจิตสำนึกของฉันอะทำไมฉันต้องกลัวนะ แล้วก็หยะแยงมาก เอฟ ซี พี่บอกตรงๆ พี่หยะแยงมากโดยเฉพาะสีดำโอ้โหสีดำแบบเงาแป๊ดเลยนะ นี่ พี่ก็อยากจะเห็นคอมเมนต์อยู่สองท่านนะ ที่คอมเมนต์ว่าพี่น่ะ ไปเลี้ยงหลานซะ หรือไม่ก็จิตวิปริตอะไรสักอย่างเนี่ยนะ แต่พี่ก็ไม่โกรธเขาหรอก เพราะว่าเขาไม่ได้เห็นเหมือนอย่างที่พี่เห็น หรือเขาไม่ได้กลัวอย่างที่พี่กลัวเนาะทุกคน พี่กลัวมากจริง ๆ นะ เอฟ ซี พี่เนี่ย โอ้โห นี่ถ้าเป็นสนามหญ้าแบบนี้พี่กล้าเดินนะคะ และแปะแล้วก็ที่พี่ดูคลิปหลายๆคนเนาะที่เขาไปถ่ายคลิปให้พี่ดูนะ เรื่องที่เขาไปเก็บเห็ดนะคะ เอฟ ซี มันก็ไม่มีไอ้หอยทากไอ้ตัวนี้นะคะ เอฟ ซี เหมือนอย่างที่พี่พี่เห็นน่ะ โอ้โห และเหลืออีกเห็ดหนึ่งนะที่พี่อยากจะไปเห็นคือ เห็ดมันมันปูนะคะ พี่ยังไม่ได้เห็นเลยนะคะ เอฟ ซี แต่พี่ก็กลัวนะ พี่ไม่พี่ไม่กล้าพาเจ้าพ่อเพราะเจ้าพ่อพาพี่ไปอยู่แล้ว เจ้าพ่อพี่นะใจดี พาพี่ไปอยู่แล้ว แต่พี่น่ะ จะกล้าพอไหมนี่ค่ะดู เวลาเราเดินมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็สนามหญ้าบ้านเราก็จะนี่ค่ะ จะถูกตัดแบบนี้ค่ะ ให้เป็นทางเราเข้า และตรงนี้ก็จะเป็นรกค่ะ เราก็จะไม่เข้าไปในรก เพราะว่าในรกนี่มันจะเป็นหลุมหรือว่าอันตรายนะ แต่ว่าเราก็จะเข้าไปแบบนี้ค่ะ เอฟ ซี นี่ที่เขาตัดแบบนี้นะ พี่ก็เลยไม่ค่อยเจอตัวทากเท่าไหร่นะ แต่พอไปเจอเมื่อวานเนี้ยพี่น่ะขวัญเสียเลยนะ เอฟ ซี พี่พูดตรงๆ พี่ขวัญเสียเลย พี่อยากไปถ่ายเห็ดนะ แต่พี่กลัวค่ะ เอฟ ซี พี่กลัวสุดๆเลยน่ะ พี่จนจนมาฝันร้ายเลยเนาะ เมื่อคืนนี้พี่ต้องลางานครึ่งวันนะ เพราะพี่ไม่ได้นอนเลย พี่ผวาหมดเลยทั้งคืนเลยค่ะ เอฟ ซี โอเคค่ะ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี บางคนที่ไม่เข้าใจพี่ก็พี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ และก็ถ้าพี่พูดอะไรผิดหรือว่าถ่ายรูป ไม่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 ครบเนาะเพราะว่าพี่กลัวนะ เรื่องไอตัวทากนี่ พี่จะกลัวสุดๆเลย พี่จะไม่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะ และเขาก็บอกว่าใครเป็น เอฟ ซี ป้า <laughs> ส่วน <laughs> นี่ไอ้คำนี้ที่ว่าเขาบอกว่าใครเป็น เอฟ ซี ป้านะคะ และ เอฟ ซี ป้าป้าบอกลูกตรงๆเลยว่า เอฟ ซี ป้านี่ คือผู้ที่มีจิตใจเมตตา แล้วก็เข้าใจทุกๆคน และก็มีจิตใจที่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก แล้วถ้าไม่จำเป็นที่จะต้อง หรือไม่อยากจะมาดูคลิป ก็ไม่ต้องเข้ามาดูมันนะ ถ้ามันไร้สาระมากมายก็ไม่ไม่เข้ามาดูมัน บล็อกมันไปเลย หรือไม่ก็อย่ามาติดต่อมัน นั่นคือ เอฟ ซี ของป้านะคะลูก แล้วก็ผู้ที่เข้ามาดูป้านี่ ทุกคนก็ต้องเข้าใจนะ ถ้ามีจิตใจเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเข้ามาเพื่อที่จะมาราม่าหรือมาด่า เพราะพวกนั้นไม่มีสมอง แต่ เอฟ ซี ของป้ามีสมอง เอฟ ซี ของป้าเป็นนางฟ้าเทวดาทั้งนั้น เพราะป้าก็เป็นคนใจบุญคนหนึ่งเลย ที่ช่วยเหลือคนโดยที่ไม่ได้คิดอะไรนะ แต่บางทีคอนเทนต์ที่ป้าทำไปเนี่ยป้าก็รู้นะ ที่ป้าไม่ได้ถ่ายให้มันเห็นสุดๆ เพราะป้ากลัว โดยเฉพาะไอ้เรื่องตัวทากนี่ ป้ากลัวสุดๆนะ ถ้าลูกไม่คิดที่จะเข้ามาดู หรือมาให้กำลังใจป้าก็ไม่ต้องเข้ามานะ ก็ไปทางไหนก็มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเถอะ ไปดูแลพ่อแม่ของตัวเองเถอะ อย่ามาดูแลป้าเลย อย่ามาเข้ามาให้วิวป้าเลย เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก เพราะว่าไอ้เงินของ YouTube นี่ ป้าก็ไม่ได้คิดว่าจะหวังหรอก เพราะว่า <laughs> อย่างน้อยก็ สามสี่ ปีนู่นแหละป้าถึงจะผ่านกฎเนาะ ก็อย่าไปคิดทำงานกินชั่วโมง ชั่วโมงละพันสองพันก็พอแล้วที่เดนมาร์กนะ ก็ไม่ต้องมาซ้ำเติมหรือมาพูดนู่นนี่นั่น ป้าทำงานถูก <laughs> กฎหมายก็พอแล้วไม่ได้ไปขายยงขายยา หรือว่าไประรานคนอื่นนะ นะ พูดถึงนะ ก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาดูป้าก็ไม่ต้องมาดูป้าหรอกนะ เราให้ เอฟ ซี ที่เขามีจิตใจเหมือนป้า หรือว่านางฟ้าเทวดา เอฟ ซี ของป้ามาดูก็พอ พวกเปรตนรก หรือว่าไอ้พวกสัมภเวสีก็อย่าเข้ามาเลยเนาะแค่นี้แหละ โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้ใครเป็น เอฟ ซี ป้าก็ เอฟ ซี ป้าก็คือนางฟ้านางไอ้นายเทวดา ที่เข้ามาและก็มีจิตใจที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะโอเคค่ะ ถ้าใครไม่ใช่เป็นนางฟ้าเทวดาก็มาจากหลุมไหนก็ไปหลุมนั้นนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย